คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าบางคนเพียงแค่เขาปรากฏตัว ก็สามารถดึงดูดทุกสายตา สร้างความรู้สึกดีๆ และทำให้เราอยากเข้าใกล้ อยากทำความรู้จัก พวกเขามีอะไรพิเศษ พวกเขามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ใครๆต่างก็หลงไหล สิ่งนี้แหละค่ะ ที่เขาเรียกว่าเสน่ห์ หลายคนเชื่อว่าเสน่ห์เป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด เป็นพรสวรรค์ที่ฟ้าประทานมา แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ค่ะ เสน่ห์ก็เป็นเหมือนกล้ามเนื้อที่เราสามารถฝึกฝน พัฒนา และก็สามารถทำให้แข็งแกร่งขึ้นมาได้ด้วยตัวของเราเองค่ะ วันนี้ครูเก๋จะพาคุณมาเจาะลึกวิธีการเพิ่มเสน่ห์ โดยการถอดรหัสว่าคนมีเสน่ห์เขาทำกันแบบไหน เราไม่ได้พูดถึงเสน่ห์ที่เป็นรูปลักษณ์หน้าตาภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เราจะลงลึกไปถึงทัศนคติ พฤติกรรม และกลไกทางจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังเสน่ห์ด้วยนะคะ และแน่นอนว่าถ้าคุณฟังคลิปนี้จบ คลิปนี้อาจจะกลายเป็นคู่มือที่จะนำทางคุณไปสู่การเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าดึงดูด และสร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่ได้พบเจอคุณ ในแบบที่คุณก็ได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงด้วยค่ะ คุณลองจินตนาการถึงบุคคลที่คุณคิดว่าเขามีเสน่ห์ที่สุดดูสิคะ พวกเขาอาจจะไม่ใช่คนหล่อที่สุด ไม่ใช่คนสวยที่สุด ไม่ได้เป็นเทพบุตรเทพธิดา แต่พวกเขามีบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึก เมื่อคุณรู้สึกว่าได้อยู่ใกล้เขา ทำไมมันรู้สึกดีจังเลย ทำไมเขามีพลังดึงดูดจังเลย ทำไมเขามีออร่า คุณรู้สึกประทับใจในตัวพวกเขา นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าพลังของเสน่ห์ที่แท้จริง มันไม่ใช่แค่เรื่องของรูปร่างหน้าตา แต่มันคือพลังที่เขาส่งออกมา มันคือออร่า มันมาจากภายในค่ะ มันมาจากทัศนคติ และจากวิธีการที่พวกเขาปฏิบัติต่อผู้คนรอบข้าง แม้แต่นักจิตวิทยาเองก็ได้ทำการศึกษาเรื่องของเสน่ห์มาอย่างยาวนาน และก็พบว่ามันมีองค์ประกอบหลายอย่างที่รวมกัน เป็นบุคคลที่มีเสน่ห์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่สามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มีบุคลิกแบบไหน คุณก็สามารถเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองได้ ยิ่งถ้าคุณเข้าใจหลักการและนำไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ คุณจะกลายเป็นคนที่น่าดึงดูดในทุกสถานการณ์ค่ะ ข้อที่หนึ่ง คุณต้องเป็นคนที่รับฟังอย่างลึกซึ้ง วิธีแรก คนที่มีเสน่ห์ในการสร้างความประทับใจและความผูกพัน คือคนที่มีพลังแห่งการฟัง คนส่วนใหญ่มักจะได้ยินแต่ไม่ได้ฟังอย่างแท้จริง พวกเขาอาจจะรอจังหวะเพื่อจะพูดแทรก หรือคิดถึงสิ่งที่ตัวเองจะพูดต่อไป มากกว่าที่จะตั้งใจฟังอีกฝ่ายกำลังสื่อสาร แต่คนมีเสน่ห์เขาต่างออกไปค่ะ พวกเขาให้ความสำคัญกับการรับฟังอย่างใส่ใจ พวกเขาใช้สายตา ท่าทาง คำถาม เพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกเขาตั้งใจฟังจริงๆ หลักจิตวิทยาเขาบอกเอาไว้ว่า การรู้สึกว่าตัวเองถูกรับฟังและเข้าใจ เป็นหนึ่งในความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เลยนะคะ เมื่อคุณตั้งใจฟังผู้อื่นอย่างแท้จริง พวกเขาจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า รู้สึกว่าคุณสนใจพวกเขา และความรู้สึกเหล่านี้จะถูกส่งต่อไปยังความรู้สึกดีๆที่เขามีต่อคุณกลับมาค่ะ วิธีการปฏิบัติหากคุณอยากจะเป็นคนที่ตั้งใจฟัง เริ่มง่ายๆด้วยการละสายตาจากสิ่งรบกวนอื่นๆ อย่างเช่นไม่เล่นโทรศัพท์ในขณะที่กำลังมีคนอื่นพูดอยู่ คุณต้องสบตาคู่สนทนาบ้าง แสดงความสนใจเขาด้วยการพยักหน้า หรือบางครั้งอาจจะตอบรับสั้นๆบ้างเป็นระยะ เพื่อกระตุ้นให้คู่สนทนาคุณเล่าเรื่องราวดีๆ หรือแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม คุณน่าจะมีการสอบถามว่ามีอะไรที่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อีกไหม หรือแล้วคุณรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้คะ คุณสามารถโต้ตอบพูดคุย มันจะทำให้เขารู้สึกว่าถ้าคุณไม่ได้ฟังเขาอย่างแท้จริง คุณจะไม่สามารถถามคำถาม หรือแสดงความคิดเห็นได้ตรงประเด็น ดังนั้นคุณลองนึกภาพดูนะคะ หากคุณกำลังเล่าเรื่องที่สำคัญให้เพื่อนคุณฟัง หากเพื่อนของคุณตั้งใจฟัง สบตาคุณ ถามคำถามที่แสดงความสนใจ คุณก็จะรู้สึกดี และอยากจะเล่าให้เพื่อนฟังต่อไปใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะมันเหมือนกันเลย มันคือพลังของการรับฟังอย่างลึกซึ้ง มันสร้างความเชื่อมโยงและสร้างความรู้สึกดีๆ ระหว่างคุณกับคู่สนทนาได้ เรื่องนี้ก็เลยเป็นเสน่ห์อย่างแรกเลยล่ะค่ะ ต่อไปข้อที่สอง การสื่อสารอย่างมีชีวิตชีวาและสร้างสรรค์ คนที่มีเสน่ห์ไม่ได้พูดเก่งเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่พวกเขาสามารถสื่อสารเรื่องราวต่างๆได้อย่างน่าสนใจ พวกเขามีความกระตือรือร้น พวกเขาใช้ภาษาชัดเจน และสามารถถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ พวกเขามีความสามารถในการเล่าเรื่องที่น่าติดตาม และพวกเขาก็มีอารมณ์ขันและใช้มันได้อย่างเหมาะสมค่ะ ทางจิตวิทยาเขาบอกเอาไว้ว่า ผู้คนที่สามารถสื่อสารได้อย่างมีชีวิตชีวาและน่าสนใจ มักจะถูกมองว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจ มีความคิดสร้างสรรค์ และมีพลังงานสูง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดึงดูดผู้คนโดยธรรมชาติ นอกจากนี้การมีอารมณ์ขันยังช่วยลดความตึงเครียด สร้างบรรยากาศที่เป็นกันเอง และเพิ่มความรู้สึกใกล้ชิดระหว่างผู้คนได้ด้วย คุณเองก็สามารถทำแบบนี้ได้ คุณสามารถแสดงความใส่ใจสนใจในสิ่งที่คุณกำลังพูด คุณสามารถพูดด้วยการกระตือรือร้น พูดด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น ใช้โทนเสียงที่น่าฟัง แล้วก็ฟังดูมีชีวิตชีวาค่ะ คุณต้องหลีกเลี่ยงคำที่เป็นศัพท์เทคนิคยากๆ คุณจะต้องพูดเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่าย แทนที่จะพูดถึงแต่ข้อเท็จจริง คุณลองเล่าเรื่องราวของคุณประกอบกับเรื่องที่คุณกำลังพูดอยู่ ยกตัวอย่างที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การสื่อสารนั้นน่าสนใจและน่าจดจำยิ่งขึ้นค่ะ คุณลองนึกภาพคุณครูสมัยเด็กที่คุณเคยเรียนในโรงเรียน ครูที่คุณชื่นชอบ มักจะเป็นคนที่ไม่ได้สอนเนื้อหายากๆในหนังสือเพียงอย่างเดียว แต่คุณครูเขามักจะเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวข้อง เพื่อยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพ เล่าเรื่องราวที่น่าสนใจ หรือบางครั้งครูบางคนก็มีมุกตลกเล็กๆสอดแทรก ทำให้คุณสนุกกับการเรียนวิชานั้นๆ และก็อยากจะฟังเรื่องราวที่คุณครูจะเล่าต่อไป ทำให้คุณสนใจและก็มีความรู้สึกกระตือรือร้นที่จะเรียนวิชาของครูคนนั้น นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่ามันเป็นพลังของการสื่อสารอย่างมีชีวิตชีวา ข้อที่สาม ความมั่นใจและความเชื่อมั่นในตัวเอง ความมั่นใจไม่ได้หมายความว่าคุณต้องโอ้อวด คุณต้องเย่อหยิ่ง หรือคุณต้องอยู่เหนือกับกว่าคนอื่นเสมอไปนะคะ แต่ความมั่นใจมันเป็นความเชื่อในคุณค่า เชื่อในความสามารถ และความคิดเห็นของตัวคุณเอง คนที่เขามีเสน่ห์ เขาจะแสดงออกถึงความมั่นใจผ่านทางท่าทาง น้ำเสียง และการตัดสินใจของพวกเขา พวกเขาไม่กลัวที่จะเป็นตัวของตัวเอง และเขาก็ไม่พยายามที่จะเป็นเหมือนคนอื่นด้วยค่ะ ทางจิตวิทยางานวิจัยเขาบอกเอาไว้ว่า ผู้คนที่มีความมั่นใจในตัวเองนั้น มักจะถูกมองว่าเป็นคนที่มีความสามารถ น่าเชื่อถือ และมีเสน่ห์ดึงดูด ซึ่งความมั่นใจเนี้ยก็จะส่งผลต่อบุคลิกภาพโดยรวม ทำให้พวกเขามีท่าทางที่เปิดเผย กล้าที่จะสบตา และพูดจาได้อย่างหนักแน่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ดึงดูดผู้คนโดยธรรมชาติค่ะ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่มีความมั่นใจมีเสน่ห์ คุณสามารถปฏิบัติตามได้ โดยก่อนอื่นคุณต้องรู้จักและยอมรับตัวเอง เข้าใจว่าตัวเองมีจุดแข็งจุดอ่อนตรงไหน ที่สำคัญคุณต้องรักและภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็นค่ะ นอกจากนี้ดูแลรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเองให้ดี แต่งกายให้ดูดี สะอาดสะอ้าน เหมาะสมกับกาลเทศะ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้คุณได้จากภายใน นอกจากนี้นะคะ คนที่เขามีความมั่นใจเขาจะพัฒนาทักษะและความสามารถของตัวเขาเองอยู่เสมอ เขาจะลงทุนในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เมื่อคุณมีความสามารถ คุณมีความมั่นใจ สิ่งต่างๆ โอกาสดีๆในชีวิตมันก็จะตามมา นี่แหละค่ะ เป็นการสร้างเสน่ห์แบบที่ไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียว คุณสามารถทำได้ทุกวันทีละเล็กทีละน้อย คุณลองนึกภาพคนที่คุณชื่นชมในเรื่องของความมั่นใจ พวกเขาอาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์ แต่พวกเขามีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาทำ พวกเขาพูดจาหนักแน่น และเขาก็ไม่หวั่นไหวกับความคิดเห็นที่ไม่สร้างสรรค์ ความมั่นใจของพวกเขานี่แหละค่ะ ที่เป็นเสน่ห์ที่น่าดึงดูด ข้อที่สี่ ความเห็นอกเห็นใจและการเอาใจใส่ คนที่มีเสน่ห์เขาไม่ได้สนใจแต่เรื่องราวของตัวเองนะคะ พวกเขามีความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น มองโลกในมุมของคนอื่น และก็แสดงออกถึงความใส่ใจต่อความสุขและความทุกข์ของคนรอบข้างบ้าง พวกเขาเป็นผู้ฟังที่ดี และก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ และแสดงความเมตตาต่อผู้อื่นค่ะ งานวิจัยเขาเน้นย้ำว่า ความเห็นอกเห็นใจเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืน เมื่อคุณแสดงความเข้าใจและเอาใจใส่คนอื่น พวกเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนอบอุ่น คุณน่าไว้วางใจ และอยากจะใกล้ชิดคุณ ความเห็นอกเห็นใจยังช่วยลดความขัดแย้ง และสร้างความร่วมมือในกลุ่มได้อีกด้วยนะคะ วิธีการปฏิบัติคือการฝึกฟังอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเราได้พูดไปแล้วในข้อแรก เพื่อให้เข้าใจความรู้สึกของคู่สนทนาอย่างแท้จริง นอกจากนี้ คุณก็ต้องพยายามมองโลกในมุมของคนอื่นด้วย ลองถามตัวเองว่า ถ้าเกิดว่าสถานการณ์เนี้ยฉันน่ะเป็นเขา ฉันจะรู้สึกยังไง และฉันจะตัดสินใจและทำแบบเขาไหม การที่คุณมองโลกอีกมุมมันจะทำให้คุณเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น และคุณสามารถแสดงความห่วงใยเห็นอกเห็นใจผู้อื่นได้ด้วยคำพูด ให้คุณช่วยเหลือตามโอกาสตามความเหมาะสมเท่าที่คุณไหว ถ้าคุณให้เป็นกำลังทรัพย์ไม่ได้ หรือช่วยเหลือแบบยากๆไม่ได้ คุณก็ให้กำลังใจเขาก็ได้ค่ะ คุณลองนึกภาพเพื่อนที่คอยอยู่เคียงข้างคุณในวันที่คุณรู้สึกแย่ พวกเขาเข้าใจความรู้สึกของคุณ ให้กำลังใจคุณ แล้วก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ ความเอาใจใส่และความเห็นอกเห็นใจของพวกเขานี่แหละค่ะ ที่เป็นเสน่ห์ที่ทำให้คุณรู้สึกโชคดี ที่มีพวกเขาอยู่ในชีวิต ข้อที่ห้า ทัศนคติเชิงบวกและการมองโลกในแง่ดี คนที่มีเสน่ห์มักจะมองเห็นด้านดีๆในสถานการณ์ต่างๆ พวกเขามีความหวัง พวกเขามีพลังงาน และสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรอบข้างได้ ทัศนคติเชิงบวกของพวกเขาจะส่งผลต่อบรรยากาศโดยรวม ทำให้คนที่อยู่ใกล้รู้สึกสบายใจ มีความสุข และก็อยากที่จะอยู่ร่วมด้วยค่ะ หลักจิตวิทยาเขาบอกว่า งานวิจัยได้ค้นพบว่าคนที่มีทัศนคติเชิงบวก มักจะมีความสุขมากขึ้น มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น นอกจากนี้อารมณ์เชิงบวกยังแพร่กระจายไปสู่คนรอบข้างได้ ทำให้คุณกลายเป็นเหมือนแหล่งพลังงานที่ดีที่ดึงดูดผู้คนเข้ามาค่ะ หากคุณต้องการจะฝึก คุณต้องฝึกการมองหาด้านดีๆในทุกสถานการณ์ แม้บางครั้งเรื่องนั้นบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่แย่ คุณก็ต้องมองว่ามันเป็นบทเรียน หรือบางครั้งมันอาจจะมีโอกาสบางอย่างซ่อนอยู่ อย่าลืมที่จะแสดงความขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่คุณมีอยู่ในชีวิต การขอบคุณจะช่วยให้คุณโฟกัสไปยังสิ่งที่ดีๆมากขึ้น หลีกเลี่ยงที่สุดคือการบ่น การนินทา เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็นพลังงานเชิงลบ มันจะบั่นทอนทั้งเสน่ห์ของคุณและสุขภาพจิตของคุณด้วยนะคะ คุณลองนึกภาพ เพื่อนของคุณที่มักจะมองโลกในแง่ดีเสมอ เวลาที่เขาเจอปัญหา พวกเขาก็ยังสามารถหาทางออก แล้วก็ยังให้กำลังใจคนอื่นได้ ทัศนคติเชิงบวกของพวกเขานี่แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนแสงสว่างที่ดึงดูดให้ผู้คนเข้าหา ข้อที่หก การเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ทุกคนคะ การที่เราพยายามเป็นคนอื่น หรือว่าสวมหน้ากากเพื่อเอาใจใครบางคน ในที่สุดแล้วจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า ไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงได้ คนมีเสน่ห์เขาจะกล้าที่จะแสดงออกถึงความเป็นตัวเอง พวกเขาไม่กลัวที่จะแตกต่าง และก็ไม่พยายามที่จะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบค่ะ งานวิจัยทางจิตวิทยาชี้ให้เห็นว่า ผู้คนมักจะถูกดึงดูดไปยังคนที่แสดงออกถึงความเป็นตัวของตัวเอง ความจริงใจและความโปร่งใส จะสร้างความไว้วางใจและความรู้สึกใกล้ชิด การพยายามเป็นคนอื่นจะทำให้คุณดูไม่น่าเชื่อถือ และขาดเสน่ห์ในที่สุดค่ะ คุณสามารถฝึกวิธีการนี้ได้ ด้วยการรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้ง เข้าใจค่านิยม ความเชื่อ ความชอบ และความไม่ชอบของตัวเอง แสดงออกถึงความคิดเห็นและความรู้สึกแบบตรงไปตรงมา แต่ก็ต้องสุภาพและให้เกียรติผู้อื่นด้วยนะคะ คุณต้องกล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่ชอบ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ คนที่มีเสน่ห์ยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองได้ การยอมรับจะทำให้คุณปรับปรุงตัว กลายเป็นคนที่น่าชื่นชมในที่สุดค่ะ คุณลองนึกภาพบุคคลที่มีชื่อเสียงที่คุณชื่นชอบเขา พวกเขามักจะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น มีสไตล์เป็นของตัวเอง และเขาก็ไม่พยายามที่จะเลียนแบบใคร ความเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงของพวกเขานี่แหละค่ะ ที่เป็นเสน่ห์ทำให้ผู้คนชื่นชอบและก็ติดตามพวกเขา เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ คุณจะรู้แล้วว่าเสน่ห์ไม่ใช่สิ่งที่ยากเกินเอื้อม มันคือผลรวมของการฝึกฝนทัศนคติและพฤติกรรมที่ครูเก๋ได้พูดถึงไปแล้ว ทั้งเรื่องของการฟังอย่างลึกซึ้ง การสื่อสารอย่างมีชีวิตชีวา ความมั่นใจในตนเอง ความเห็นอกเห็นใจ ทัศนคติเชิงบวก และการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คุณจงเริ่มต้นจากวันนี้ ลองนำวิธีการเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณทีละเล็กทีละน้อย คุณจะเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลง ผู้คนจะรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้คุณ พวกเขาจะอยากฟังเรื่องราวที่คุณพูด และจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีความหมายได้มากขึ้นค่ะ จงจำเอาไว้ว่าเสน่ห์ที่แท้จริง มันคือแสงสว่างที่มาจากภายใน มันคือความดีงาม ความเมตตา และความเชื่อมั่นในตัวของคุณเอง ปลดล็อกเสน่ห์ในแบบของคุณ แล้วคุณก็จะพบว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความสัมพันธ์ที่ดี และโอกาสที่น่าอัศจรรย์ ซึ่งรอคุณเข้าไปสัมผัสอยู่นะคะ หากคุณชื่นชอบแนวคิดแบบนี้ในการพัฒนาตนเอง และสร้างตัวคุณเองให้เป็นคนมีเสน่ห์ อย่าลืมกดติดตามครูเก๋สเตชันไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเติบโต เป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดค่ะ และถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรสามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคย ครูเก๋รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ